คุณหันกลับมาและแอบมองสิ่งมีชีวิตสีชมพูอมแดงที่มีหัวใจ 3 ดวง สมอง 9 สมอง และแขนยาวทรงพลัง 8 ข้าง แขนแต่ละข้างเต็มไปด้วยตัวดูดที่ดูน่ากลัว 2 แถวเรียงรายอยู่ เลือดที่ไหลภายในร่างกายเป็นสีน้ำเงิน สิ่งมีชีวิตที่ซุ่มซ่อนอยู่ในน้ำลึก ดูเหมือนจะรวบรวมทุกความลึกลับ และน่าขนลุกเกี่ยวกับมหาสมุทรเอาไว้ ไม่ มันไม่ใช่หนังสยองขวัญเรื่องใหม่หรอก ไม่ใช่แม้แต่ครูพละของคุณ ฉันกำลังพูดถึงหมึกยักษ์แปซิฟิก สัตว์ร้ายชนิดนี้ตัวใหญ่มาก หมึกที่โตเต็มวัยมักจะมีความยาวถึง 5 เมตร จากปลายแขนข้างหนึ่งไปยังปลายแขนอีกข้างหนึ่ง ซึ่งเกือบจะเหมือนกับผู้ใหญ่ 3 คนที่ยืนซ้อนกัน ยืนทำไมนะเหรอ ไม่รู้สินะ ตัวอย่างของหมึกที่ตัวใหญ่ที่สุดหนักกว่า 45 กิโลกรัม แต่ยักษ์ใหญ่ที่ครองสถิติว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด มีขนาดกว้างถึง 9 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 272 กิโลกรัม ลองนึกภาพว่าเอาทั้งหมดนั่นมาทำซูชิดูสิ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณถูกสิ่งมีชีวิตตัวนี้ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตัวคุณหลายเท่าจับไว้ คุณจะหลบหนีหรือเอาชีวิตรอดจากการเผชิญหน้ากับมันได้หรือเปล่า การเจอยักษ์ใต้น้ำไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นที่รู้จักกันดีว่าหมึกมีนิสัยเก็บตัว พวกมันไม่เพียงแต่ชอบอยู่ตามลำพังเท่านั้น แต่พวกมันยังพยายามหลีกเลี่ยงมนุษย์ไม่ว่ายังไงก็ตาม และคุณก็ดูไม่เหมือนอาหารประจำของพวกมันด้วย กุ้ง ล็อบสเตอร์ หอย หรือปลา โอ้ ฉันเอาแบบที่เขาสั่งด้วยนะคุณไม่ได้มีลักษณะคล้ายกับเหยื่อตัวใหญ่ที่สุดของพวกมันด้วยซ้ำ ซึ่งก็คือฉลาม อันนี้ไม่เอานะ ยอมรับว่ามีหลายกรณีที่หมึกยักษ์พยายามกินนักดำน้ำ แต่โดยปกติแล้วพวกมันก็ล้มเลิกความตั้งใจเร็วมาก และซ่อนตัวอยู่ใต้โขดหิน ถ้าอยากเจอหมึกยักษ์ คุณจะต้องเดินทางไปยังชายฝั่งแปซิฟิกเหนือ อาจเป็นญี่ปุ่น 阿拉สกา บริติชโคลัมเบีย เลือกสถานที่ที่คุณชอบเลย สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ชอบน้ำเย็น ที่อุดมไปด้วยออกซิเจนถ้าคุณโชคดี หรือจะบอกว่าโชคร้ายดีล่ะ คุณจะได้เห็นหนึ่งในนั้นใกล้กับชายฝั่ง หมึกยักษ์อาศัยอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างตื้นได้เมื่อน้ำลง และอยู่ใต้น้ำเมื่อน้ำขึ้น หรือคุณอาจต้องดำน้ำลึกมากกว่า 2,000 เมตร หมึกยักษ์ลงไปได้ลึกขนาดนั้นเลย แต่การดำน้ำลึกที่สุดในโลก เกิดขึ้นเมื่อชายชาวอียิปต์ดำลงไป 332 เมตรในทะเลแดง ในอียิปต์ เมื่อลึกลงไปใต้ผิวน้ำ ความดันจะสูงกว่าที่ระดับน้ำทะเล 30 เท่าโอ้ และชื่อเล่นใหม่ของนักดำน้ำคนนั้นก็คือน้องหมึก ไม่จริงหรอก แล้วถ้าคุณสวมชุดดำน้ำป้องกันแรงดันบรรยากาศล่ะ นั่นคือเกราะแข็งที่จะปกป้องคุณ จากแรงดันอันมหาศาลในทะเลลึก มันดูเหมือนชุดอวกาศ และน้ำหรือก๊าซก็เข้าไปข้างในไม่ได้ แต่ถึงแม้จะสวมชุดเกราะนี้ คุณก็ลงไปลึกกว่า 610 เมตรใต้ผิวน้ำไม่ได้ ร่างกายของหมึกไม่มีโพรงอากาศ เพราะงั้นจึงไม่มีอากาศ เลือดของมันเป็นของเหลว แต่เนื้อเป็นของแข็ง ไม่มีความแตกต่างระหว่างความดันภายในและภายนอกร่างกาย ซึ่งทำให้มันอาศัยอยู่ในระดับความลึกมากขนาดนั้นได้ ส่วนคุณร่างกายของคุณเต็มไปด้วยอากาศ จึงไม่มีความสามารถนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่คุณจะสวมชุดดำน้ำทั่วไป และมองหาหมึกยักษ์ในน้ำตื้นแทน แต่คุณก็ไม่น่าจะสังเกตเห็นมันในตอนแรก ใต้ผิวของมันมีเซลล์อำพรางพิเศษอยู่ แต่ละเซลล์ประกอบด้วยลูกโป่งเล็กๆที่เต็มไปด้วยเม็ดสีส้ม เหลือง แดง น้ำตาล ดำ ไล่สีมาเลย เมื่อกล้ามเนื้อและเส้นประสาทของมันทำให้ลูกโป่งขยายตัว สีของมันก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้น กลไกนี้ช่วยให้หมึกเปลี่ยนสีและพื้นผิวให้กลมกลืนกับปะการัง โขดหินและพืชได้ ในกรณีที่มีอันตราย มันก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ในพริบตา ไม่น่าแปลกใจที่คุณไม่รู้ถึงอันตรายที่ซุ่มซ่อนอยู่ใต้คุณหลายเมตร คุณตกใจมากเมื่อมีเงามืดขนาดมหึมาพุ่งเข้าหาคุณจากความมืด หมึกยักษ์พุ่งเข้าหาคุณและโอบแขนขนาดใหญ่ไว้รอบตัวคุณ แขนของปลาหมึกมีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะ2 ใน 3 ของเซลล์ประสาทของมันอยู่ที่นั่น ไม่ใช่ในหัว นั่นเป็นเหตุผลที่แขนแก้ปัญหาหนึ่งได้ ใช้วิธีเปิดเปลือกหอย ในขณะที่มันกำลังยุ่งกับเรื่องอื่น อย่างการมองหาอาหารมากินเล่น แขนที่ทรงพลังเหล่านี้แต่ละข้าง ยังมีถ้วยดูด 100-280 อัน ซึ่งแต่ละอันติดกันได้ หมึกมักจะใช้แขนเป็นขาในขณะที่ค่อยๆคลานไปตามก้นทะเล คุณรู้สึกว่าแขนเหล่านี้พันร่างกายของคุณอย่างแน่นหนา คุณขยับตัวไม่ได้เลย เอาล่ะ ขอเวลานอกหน่อย หมึกไม่มีหนวดนะ มีแต่แขน นี่เรื่องจริงนะ บอกให้รู้ไว้เฉยๆ ยังไงก็ตาม หมึกคงตัดสินใจแล้วว่าคุณเป็นภัยคุกคาม นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงปล่อยน้ำหมึกสีดำออกมา คุณโชคดีมากที่สวมหน้ากากอยู่ น้ำหมึกชนิดนี้ไม่เพียงแค่ใช้ซ่อนตัวเท่านั้น แต่ยังใช้ทำร้ายศัตรูได้อีกด้วย หากสารนี้เข้าตาจะทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างมาก ความรู้สึกในการรับรสและกลิ่นของคุณก็จะสับสนเช่นกัน น้ำหมึกมีพลังมาก จนเหยื่อที่ไม่มีเวลามากพอที่จะหลบหนีอาจไม่รอด คุณดิ้นรนต่อไป สัตว์ประหลาดตัวยักษ์ไม่พอใจ มันพยายามลากคุณลงไปด้านล่าง คุณตีขาไปมา แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล คุณคว้าตัวหมึก แต่รู้สึกราวกับว่ามันเลื้อยผ่านแขนคุณไป สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นนักหลบหนีที่มีชื่อเสียงที่สุดในบรรดาสัตว์ทะเลทั้งหมด พวกมันบีบร่างกายเพื่อลอดผ่านรูหรือช่องเล็กๆได้ เนื่องจากไม่มีกระดูก ถุงลม หรือช่องแก๊สภายในร่างกาย แต่คุณกลายเป็นเหยื่อที่อยู่ไม่สุข นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงตัดสินใจใช้อาวุธหลัก ซึ่งก็คือจะงอยปากอันทรงพลัง จะงอยปากที่แหลมคมนี้ช่วยให้หมึกเจาะเข้าไปในเหยื่อที่มีเปลือกได้ คุณคงจินตนาการได้ว่ามันแข็งแค่ไหน มันเป็นส่วนที่แข็งที่สุดของหมึก และใหญ่พอๆกับมือของผู้ใหญ่ ถ้าจะงอยปากเข้าไปในรูได้ ตัวหมึกก็ลอดผ่านเข้าไปได้เช่นกัน จะงอยปากแบบนี้ฉีกชุดดำน้ำของฉัน และเจาะหน้ากากแตกได้ง่ายๆเลย ความคิดนี้ทำให้คุณขวัญกระเจิง คุณเริ่มพยายามเบี่ยงตัวออกห่างจากจะงอยปากที่น่ากลัวให้มากที่สุด แต่ถึงจะพยายามอย่างเต็มที่ สิ่งนั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก คือหมึกทุกตัวมีพิษ เพื่อช่วยทำให้หอยเป็นอัมพาตขณะที่เปิดเปลือก ดีจังที่คุณไม่ใช่หอย ข่าวดีอีกเรื่องก็คือ พิษนี้ทำอันตรายคุณไม่ได้ แต่คุณควรจะรู้สึกยินดี ที่หมึกยักษ์ที่เกาะติดคุณอยู่นี้ ไม่ใช่หมึกสายวงน้ำเงิน เจ้าหมึกขนาดเท่าลูกกอล์ฟนี้ มีพิษรุนแรงกว่าไซยาไนด์ 1,000 เท่า นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่สัตว์ชนิดนี้ ถือว่าเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในมหาสมุทร อย่างไรก็ตาม ด้วยการดิ้นรนไม่หยุด คุณคงทำให้หมึกไม่สบายตัวมากเกินไป เมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็จะคลายการยึดเกาะ และคุณก็จะหลุดออกมาได้ ตอนนี้จำไว้ว่าหมึกยักษ์แปซิฟิกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดอย่างน่าประหลาด มันเรียนรู้ที่จะเลียนแบบสิ่งมีชีวิตอื่น เปิดขวด แก้ปัญหาและจดจำวิธีแก้ปัญหา แยกชิ้นส่วนของสิ่งต่างๆ เพื่อความสนุก และเดินทางในเขาวงกต เป็นไปได้ไหมว่า เพราะปลาหมึกไม่ได้มีแค่หนึ่ง แต่มีสมองถึง 9 สมอง สมองส่วนกลางควบคุมระบบประสาท แต่มีสมองเพิ่มเติมในแขนทั้ง 8 ข้าง มันเป็นกลุ่มของเซลล์ประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ทำให้แขนทำงานอย่างอิสระจากกัน แต่ยังคงร่วมกันทำเป้าหมายเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญยังมั่นใจว่าหมึกแต่ละตัวมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปด้วย และใครจะไปรู้ว่าหมึกของคุณจะมีกลอุบายอะไรซ่อนอยู่บ้าง เฮ้ ลองนึกภาพว่าคุณต้องซื้อชุดทักซิโดให้หมึกสิ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันกำลังจะออกนอกเรื่องอีกแล้ว ส่วนคุณอย่าอึดอัดหลังจากที่หลุดมาจากมันได้ กลับขึ้นสู่ผิวน้ำให้เร็วที่สุด และถ้าคุณคิดว่าหมึกยักษ์จะจับคุณ ตอนคุณอยู่บนบกไม่ได้ ฉันมีข่าวร้ายมาบอก มีหมึกสายพันธุ์ที่ซุ่มล่าอยู่ในแอ่งน้ำด้วย พวกมันขึ้นจากน้ำเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อจับเหยื่อ โดยเคลื่อนไหวด้วยแขนของพวกมันอย่างรวดเร็ว สัตว์ร้ายเหล่านี้มีขนาดเล็กกว่าหมึกยักษ์ในแปซิฟิก แต่ก็ยังน่าขนลุกอยู่ดี เฮ้ ถ้ากลุ่มหมึกมาเจอกัน พวกมันจะกอดกันและกันในอ้อมแขนหรือเปล่านะ <laughs> เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส